สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับมีคนขอมานะว่าให้ผม เอ่อขอดูเซตสอนลง raid หน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูเซตการลง raid นะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะ โดยเซตที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นเซตนี้เลย แต่ว่าทุกคนไม่ต้อง fix ตามนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใครที่มี ตัวหลักๆ key หลักที่ต้องการนะ เราต้องการแค่กิลทาโร่ครับผม นี่นะ ตัวนี้นะที่เราต้องการกิลทาโร่ buff duplicate นะครับ ต้องการแค่นี้เลยส่วนตัวอื่นๆเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ที่ผมจะใช้ ดี โอ เนี่ย ดี โอ บวกกับโซนะครับโซโซอันนี้นะ เพราะว่า ไอ้บอสส่วนใหญ่เนี่ยของใน raid นะครับ มันจะแพ้แพ้ทางธาตุ ดี โอ นะครับ ก็มีแค่เอโตะตัวเดียวครับที่ไม่แพ้ ซึ่งใช้ ดี โอ ก็เป็นมันมันเลยดีนะสำหรับหมวดนี้ แล้วก็ไอส่วนของ ตัวที่เหลือเนี่ยตามใจชอบนะ ถ้าใครมีโจลูโน่ก็ใส่โจลูโน่มาแปะก็ได้ใส่ปู่มาแปะก็ได้จะได้เร็วขึ้นอะไรพวกนี้นะซัพพง support ตัว damage อะไรไม่ได้จำเป็นมากนะจำเป็นแค่กิลทาโร่ตัวหลักตัวเดียวเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปลง raid กันดีกว่า ผมมีตัวไหมโอเคมีตัวอยู่ อ่ะมาครับทุกคน มาถึงแล้วก็อัพกิวทาโร่ไปเลยนะ อัพให้เต็มไปเลย แล้วเราก็ กด auto play ไปได้เลยนะครับทุกคน ก็อาจจะอัพ ดี โอ ไปด้วยพลางๆก็ได้นะ หรือไม่ต้องอัพก็ได้นี่ แค่เอาเราตั้งค่าให้มันอัพกิวทาโร่อัตโนมัติแล้วก็ auto play ได้เลยนะ ซึ่ง ผมจะขอบอกไว้ก่อนว่าเกียร์เนี่ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้ fix ไม่ได้อะไรนะครับทุกคน ทุกคนก็ กิวทาโร่อาจจะไม่ได้มีเกียร์ตามต้องการ แต่มันก็สามารถหวดให้จบ raid ไวได้นะทุกคน ก็ แต่เกียร์ที่ผมจะแนะนำผมจะแนะนำให้ใส่เกียร์ที่มันตีไวนะทุกคนตีธรรมดานะครับ cooldown ให้ใส่ตีไวๆไว้ อ่ะทุกคนสังเกตนะเลือดบอสเนี่ยร้อยยี่สิบล้านแป๊บเดียวเหลือครึ่งหลอดแหละ อ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้กดคูณสองนะ ไม่ได้กดคูณสองแต่แรกนะมันจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกทีแบบคูณสองแต่แรกนะว่ามันประมาณไหน ไม่มีอะไรมากเลยนะเราแค่ อ่าทำการเนี่ย เราแค่ อัพกิวทาโร่แล้วก็ auto play ไว้ นี่นะหนึ่งนาทีอ่ะเราลองมาแบบคูณสองแต่แรกนะ อันนี้เป็นวิธีแบบว่าไม่ได้ใช้ bug ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน เป็นแบบ mechanic ของตัวเกมเลยนะ มาดูกันครับว่าไอ ถ้าคูณสองมันจะประมาณเท่าไหร่นะ แล้วก็ อันนี้มันอยู่ในเรื่องของดวงด้วยนะว่า stack กิวทาโร่มันจะครบสี่อะไรยังไงไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะว่ามันจะจบ ช้าหรือเร็วกว่านี้นะ ตัวอื่นๆก็ใครอาจจะมีตัวที่มันเจ๋งกว่านี้ดีกว่านี้ก็ใช้ได้นะ แต่ key หลักๆก็ต้องการกิวทาโร่ครับ อ่ะจบ สามสิบแปด วินะทุกคน ก็อาจจะจบได้เร็วกว่านี้นะครับ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะ หลักๆขอแค่มีกิวทาโร่ duplicate นะครับทุกคนก็ สำหรับคลิปสอนลง raid เนี่ย ผมก็มาสั้นๆแค่นี้ดีกว่าครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ แล้วก็ขอร้องเลยครับ subscribe กันไว้ด้วย เออ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ